น้องนัทโทรจากจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีโอเค
ราชบุรี
อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอเมืองครับ
อ๋ออยู่แถวตลาดน้ำหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ครับบ้านอยู่ติดริมน้ำครับ
หรอโอ้อย่างนี้พี่ไปเที่ยวก็ทักทายน้องนัทได้อะสิ ถ้าไปเที่ยวแถวนั้น
ได้ครับสบายมากยินดีต้อนรับพี่
โอ้โหน่ารักมากโอเคน้องนัทพร้อมนะครับ
ครับ พร้อมครับ
ครับอ่ะน้องนัทบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับที่จะให้ดูอะครับวันนี้
36/12ครับ
36/12ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ครับโอเคบ้านหลังนี้อยู่จังหวัดราชบุรีหรือว่าที่อยู่ตอนนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับ
ครับอาศัยมากี่ปีแล้วครับบ้านหลังนี้
4 ปีครับ
4 ปีนะครับ โอเคตอนนี้อยู่กันกี่คนครับ คือหมายถึงว่า
สองคนครับ
โอเค2 คน โอเคครับ วันนี้ที่จะให้ดูนี่เป็นห้องพระหิ้งพระหรือว่าโต๊ะหมู่ครับ
เป็นโต๊ะหมู่ครับ
โอเคโต๊ะหมู่อยู่ในห้องพระเนาะ
ใช่ครับ
ครับโอเคโต๊ะหมู่กับห้องพระนี่อยู่ชั้น2ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวน้องนัทนะครับรบกวนน้องนัทในการแบบว่าทำสมาธิแล้วบอกในใจก็ได้นะบอกว่าให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดโอกาสให้หมอเบิ้ลนะครับได้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้องพระที่บ้านเลขที่ 36/12 ในฐานะเจ้าบ้านอนุญาตให้แค่หมอเบิ้ลคนเดียวคนอื่นไม่อนุญาตนะครับฝากบอกตรงนี้นิดนึงเนาะอ่ะโอเคเสร็จแล้วบอกพี่นิดนึงนะครับ
ครับ ได้
36/12 ราชบุรี
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับโอเคตอนนี้น้องนัทอยู่ในห้องพระไหมไม่ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
อะไรนะพี่
ตอนนี้น้องนัทอยู่ในห้องพระหรือว่าไม่ได้อยู่ครับ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ครับอยู่ชั้นหนึ่งครับ
โอเคไม่ได้อยู่ห้องพระเนาะ อืม
ครับ
บ้านหลังนี้มีจุดไหนที่เป็นผ้าม่านสีฟ้าหรือเปล่าครับ
ข้างด้านสีฟ้าไม่มีครับมีออกสีเขียวพี่
อืมแต่อ่อนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ อ่ะ อืม โอเคครับ แล้วในห้องพักก็มีผ้าม่านด้วยถูกไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมโอเค
ห้องน้ำไม่มีผ้าม่านครับ
อืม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  พี่รบกวนน้องนัทเข้าไปอยู่ในห้องพระหน่อยสิพี่หาไม่เจอ
สักครู่นะครับ
ได้ครับช้าๆก็ได้ครับ
แต่เสียงมันจะก้องครับพี่เพราะชั้นสองเสียงก้องอะได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเมื่อสักครู่มันเสียงไม่ได้ยินเลยอะครับอาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ต
โอเค ครับอยู่หน้าห้องพักนะครับ
โอเคอยู่ในห้องพระแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ในห้องพระมีลักษณะเหมือน ไม้ ไม้หรือว่ากระบอง หรือว่าอะไรไหมฮะไม้ค้ำ ไม้อะไรแบบนี้มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอครับไม่มีไม้อะไรเลยใช่ไหมแล้วในบ้านของน้องนัทนอกจากห้องพระแล้วมีไม้ที่เป็นลักษณะเหมือนไม้พองไม้ค้ำไม้กระบองอะไรเงี้ยมีไหมฮะวางอยู่อะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มี
พอจะนึกออกไหมทำไมพี่ไม่เห็นอะไรในบ้านน้องนัทเลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับน้องนัท
ครับพี่
ครับโอเค นึกว่าสายหลุดน้องนัทลองถามมาก่อนหนูน้องนัทอยากถามอะไรเกี่ยวกับหิ้งพระครับ
ตอนนี้โต๊ะหมู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างพี่ เดี๋ยวให้นัดส่งรูปไปไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ คือพี่อ่ะมันมีความรู้สึกพี่ไม่รู้นะว่าที่เนี่ยมีสิ่งนี้หรือเปล่าแต่ว่าพี่มีความรู้สึกในเรื่องของ
ครับ
อะไรนะ โอกงไต่เสีย เฮ่งเจีย อะไรแบบเนี้ยครับ
อืมครับ
มันเป็นความรู้สึก
ที่เจียไม่มีที่มีเทพเจ้าแปดเซียนครับ
แปะเซียนใช่ไหมแปะลงสีหรือว่าแปะเซียนนะ
มีทั้งแปดสีแล้วก็แปดเซียนครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะประมาณนี้แต่ว่าเท่าที่พี่คือพี่พยายามหาเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าก่อนว่าทำไมมันถึงมีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแต่ว่าเท่าที่สัมผัสได้ตอนนี้โต๊ะหมู่ของน้องนัทนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าสวยงามจัดวางได้โอเคพระ
ครับ
องค์ประธานค่อนข้างจะดูมีพลังแล้วก็สวยงามมากๆครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีการผ่านพิธีมานะครับก่อนมาบูชาอะไรเงี้ยผ่านพิธีมาครับหลากหลายพระองค์ที่รู้สึกว่า
ครับ
เป็นของที่ผ่านพิธีมาทั้งนั้น ครับ เพราะฉะนั้นหิ้งพระที่บ้านเนี้ยค่อนข้างที่จะมีพลังครับ น้องนัทสวดมนต์ทุกวันไหมอ่ะ
ครับ ก็เกือบทุกวันนะพี่แต่วันพระมันก็จะเปื่อยๆครับ
เพราะว่ามันมีพลังอยู่ครับดีแล้วที่สวดแบบต่อเนื่องเรื่อยๆบ่อยๆแบบเนี้ยพี่ได้รับในเรื่องของพลังบารมีของท่านที่แบบ เติมอยู่ตลอดเวลาครับ ครับ โอเคอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าถามว่าติดขัดอะไรไหม อาจจะไม่ได้มีติดขัดเรื่องเกี่ยวกับการวางที่แบบผิดตำแหน่งอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่า บ้านหลังนี้อาจจะมีผลในเรื่องของเล็กๆน้อยๆเช่นความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนิดๆหน่อยๆมันไม่มากครับมันเท่านั้นเองฮะ มีอะไรอยากถามเพิ่มเติมครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ เราได้มีอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมครับ
การสวดมนต์เป็นไงบ้างพี่
ฮัลโหลครับน้องนัทว่าไงนะครับ ไม่ได้ยินแล้วครับ เอ๋ทำไมบ้านนี้เป็นแบบนี้หนอหรือว่าเป็นที่มือถือเรา น้องนัทได้ยินไหมครับฮัลโหล
ได้ยินพี่
เออ
ได้ยินนัดไหมครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
แต่เสียงน้องนัทคือเบาไปเลยอะครับ เบาไปเลยแทบไม่ได้ยินได้ยินครับได้ยินแล้วตอนแรกไม่ได้ยินเลยฮะ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
อืม
อ๋อนัดอยู่ห้องกลางพี่ การปฏิบัติก็ดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเท่าที่ดูก็คือปฏิบัติดีแต่ว่าอาจจะมีฟุ้งบ้างอะไรบ้างมันก็คือเรื่องปกติครับน้องนัทไม่ได้มีอะไรที่เป็นน่าห่วงเพียงแต่ว่า จะมีเรื่องของที่บ้านอย่างที่บอกครับเรื่องความคิดเห็นไม่ลงรอยกันหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับ แล้วก็เจ้าที่ที่นี่ค่อนข้างจะ
อืม
ดีแรงดีครับ แรงดีที่ดินแรงดีครับ ถ้าทำบุญดีๆหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำอะไรก็แล้วแต่นึกถึงเจ้าที่ที่บ้านบ่อยๆน้องนัทถือว่าดีครับ
ครับ พี่นัดส่งรูปที่ถ่ายให้พี่หมอดูตอนนี้ล่าสุดแล้วครับที่นัด เอามาบูชาใหม่เป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้พี่ไม่สามารถเปิด
โอเค
<laughs> ดูได้ต้องขออภัยด้วยครับ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ครับ
เทพเจ้าเปเซียนก็ดีใช่ไหมครับพี่ที่บ้าน
แปดเซียนดีครับแปดเซียนดีครับ ถือว่าดีครับ
ท่านก็อยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ครับเพราะผ่านพิธีมาแล้วครับ
อืม
อืม
ส่วนมากจะเป็นของมือสองที่นัดไปบูชามาตามตลาดมือสองเลยพี่ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจครับ
อืม ก็จริงๆแล้วการบูชาของมือหนึ่งหรือการบูชาของมือสองไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับแต่ขึ้นอยู่เราศรัทธาไหมถ้าเราศรัทธาหรือว่าการสวดเชิญท่านอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็จะมาเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะมาสถิตตามที่เราบูชาหรืออัญเชิญต่อให้เราไม่มีเทวรูปไม่มี พระแต่เราสวดมนต์ที่บ้านท่านก็มาสถิตอยู่ที่บ้านเราได้ครับ
อืมครับ
แต่ว่าพี่อะสงสัย
แต่แฟน
จ๋าว่าไงนะครับ
ครับ
น้องนัทพูดก่อน
แต่แฟนนั้นเขาไม่ค่อยชอบเรื่องอย่างนี้ครับเขาว่านะ
เยอะก็ <laughs> เขาว่าเราเยอะ
ใช่ครับ
<laughs> นั่นแหละพี่ถึงบอกว่าความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันก็เรื่องนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆคือเราชอบไงน้องนัทชอบไงแต่ว่าแฟนน้องนัทอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ครับครับเมื่อกี้พี่หมอจะทักว่าอะไรนะครับ
อืม จะทักว่าพี่ก็ยังยืนยันว่าน้องนัท มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอากงเฮ่งเจียพี่ไม่รู้อ่ะพี่รู้สึกแบบนั้นณปัจจุบันตอนนี้พี่ก็ยังสัมผัสถึงอากงเฮ่งเจียได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องจากการไหว้จากการอะไรยังไงไม่รู้ครับแต่แค่รู้ว่าที่ตัวน้องนัทหรือว่าที่บ้านหลังเนี้ยมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับองค์เฮ่งเจียนิดหน่อยก็ถ้ามีโอกาสน้องนัทก็ไปกราบไหว้ท่านหน่อยก็แล้วกันครับนะศาลเจ้าใกล้บ้านหรือที่ไหนก็ได้ครับไปลองไปขอพรดูเผื่อจะปังขึ้น
อืม โอ้ครับแล้วเคยไปขอเขาเรียกอะไรนะผ้าใหญ่นะที่เขาเขียนมากับนิ้วอะครับเคยไปครั้งหนึ่งครับแถวๆบ้านเนี่ยครับ เป็นศาลที่เตียครับ
อ๋อแถวบ้านมีศาลเฮ่งเจีย
ใช่ใช่ครับเพราะมันเจดีย์เขาดังอยู่ครับศาล
อ๋อก็คือจากบ้านเราไม่ไกล2
ที่เตีย
กิโลเมตรเนี่ยก็คือศาลเจ้าเฮ่งเจียถูกไหม
ใช่ครับประมาณสัก4 กิโลที่ห่างจากศาลที่เตียครับ
อ๋อ4 กิโลโอ้มีหน้าล่ะแสดงว่าท่านแผ่บารมีมาที่บ้านของอุ้ยขนลุกเลยน้องนัทเอ้ยแสดงว่าแผ่บารมีมาถึงบ้านเราด้วยสิ่งที่น้องนัทสวดมนต์ท่านคงได้ยินเนาะ เออท่านคงได้ยินท่านคงมาปกปักรักษา
พอครับ
ครับ
เพราะแถวบ้านน่าจะมีศาลเจ้าเยอะครับมีศาลเทพเจ้ากวนอูศาลเจ้าเฮ่งเจียครับแล้วก็มีเจ้าแม่ทับทิม
อ๋อ อืมแต่พี่อะสัมผัสได้ถึงเอ่าขนลุกไปใหญ่เลยคือพี่อะกำลังหาอยู่ไอ้ที่กระบองหรือไม้ค้ำอะไรที่พี่พูดเนาะพี่ไม่มั่นใจระหว่างง้าวอากงกวนอูกับกระบองเฮ่งเจียพี่พูดเลยพี่ยังไม่มั่นใจอยู่สององค์เนี้ยแต่ว่าเราสัมผัสได้ถึงอากงเฮ่งเจียมากกว่าก็เลยเบนไปที่อากงเฮ่งเจียแต่ว่าพี่ถึงถามว่ามีง้าวหรือมีเอ้ยไม่ใช่มีกระเพาะกระบองพองอะไรตั้งแต่แรกไหมนั่นแหละนั่นแหละเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้น้องนัทไปไหว้อากงกวนอูกับ อากงเฮ่งเจียสององค์เนี้ยอย่าพลาดแต่ว่าสำหรับเจ้าแม่ทับทิมยังไม่ชัด
ครับ
อ่าครับประมาณเนี้ยถ้ามีโอกาสก็ขอพรสององค์เนี้ยไว้แล้วก็บอกท่านว่าเราอยู่บ้านเลขที่36/12อยู่ตรงนี้ครับอากงอากงไปคุ้มครองลูกที่บ้านหลังนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยบอกท่านนะครับ
ครับ
เออท่านเมตตาท่านเมตตา
อืม ครับ
พี่ขอวันเดือนปีเกิด
แล้วก็บอกตลอดครับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลานั้นไป ที่ศาลเจ้ากวนอูครับแล้วก็จะไปสวดมนต์ให้ท่านฟังอยู่ตลอดครับ
อ๋อนี่ไงเราก็ไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกนี่ไงเออเพราะว่ามันมีพลังงานอยู่กับหนูอยู่กับน้องนัทอ่ะมันมีพลังงานบางอย่างที่แบบเป็นเกี่ยวข้องกับอากงเฮ่งเจียหรืออากงกวนอูอยู่กับน้องนัทอ่ะเออประมาณอย่างเงี้ยพี่ก็เอาเป็นว่า
ครับ
ท่านสถิตอยู่กับเราจริงๆที่น้องนัทไปสวดมนต์ถวายให้อากงกวนอูหรือว่าไปถวายให้กับพระองค์ไหนก็ตามพี่มั่นใจว่าท่านคุ้มครองเราอยู่ พี่ขอวันเดือนปีเกิดน้องนัทหน่อยสิขอต่ออีกหน่อย
แล้วแล้วเกิดวันพฤหัสที่9 มีนาครับ
โอเคจบเลย9มีนาพศครับ
2538ครับ
2538โอเค พี่ใช้คำว่าเป็นลูกเป็นหลานท่านแล้วกัน เราถูกชะตาจนเป็นลูกเป็นหลานท่านแล้วกัน นะครับทั้งอากงกวนอูแล้วก็อากงเฮ่งเจียเลยครับ ก็
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าแฟนไม่ว่าแล้วนัดเนาะก็บูชาท่านซะหน่อยแล้ว <laughs> ถ้ามีโอกาสเนาะ หาที่ถูกอกถูกใจเล็กๆหน่อยหรือว่าใจอยากได้อยู่แล้ว
นั่นเลยสิ จะอยากได้เหมือนเทพเจ้าแปดเซียนนัดเวลานัดไปศาลเจ้าเทพเจ้าแปดเซียนแถวๆบางแผงแล้วก็จะขอพรว่า ขอให้วันหนึ่งลูกได้ท่านมาบูชาก็แล้วนัดไปเดินที่ตลาดคลองถมอะครับแล้วก็เจอแล้วก็บูชามา
อืม อืมโอ้โห ขนลุกเลยแล้วสวยด้วยนะนัดเป็นคนที่แบบเลือกสวยด้วยนะถ้าไม่ถูกใจนัดก็ไม่บูชา
ใช่ครับ
พี่มั่นใจเพราะว่า
เพราะมันมีหลายชนิดไง
เออ องค์แปดเซียนสวยด้วยเป็นงานกลางใสด้วยเขาเรียกอะไรนะกระเบื้องอะไรเงี้ยสวยสวยเลยแหละครับถือว่าดีพี่ถึงบอกไงว่าผ่านพิธีมาแล้วต่อให้เขาแบบปล่อยมาเป็นมือสองก็คือผ่านพิธีมาแล้ว อืม
แต่เวลานัดไปเช่าเขาก็จะบอกว่าเขาอยากให้เจ้าของเก่าที่เขาขายต่อเขาอยากให้คนที่ อยากได้เขาจริงๆไปบูชาต่อครับเขาก็จะ
บูชา เออเห็นไหม
เลือกคนบูชาต่อด้วยครับ
อืมงั้นพี่มั่นใจเลยว่าแปดเซียนที่นัดบูชามาผ่านมาแล้วพี่ก็ยังยืนยันตั้งแต่วินาทีแรกจนตอนนี้ว่าผ่านพิธีมาแล้วมีการบูชามาแล้วผ่านเบิกเนตรมาแล้วอ่ะอย่างนี้แล้วกัน ก็ขอให้น้องนัทได้บูชาองค์ไต่เซียนะครับเฮงเจียเนาะหรือว่ากงกวนอูก็แล้วกันเพราะว่า
ครับ
พี่ว่านัทเป็นลูกเป็นหลาน สายจีนอ่ะ พี่รู้สึกแบบนั้นนะ ตั้งแต่สัมผัสแรกอะครับจนตอนนี้ก็ยังมั่นใจว่า
ครับ
มาทางสายจีนไม่น่าจะผิดหวัง <laughs> ครับอืม
แต่นัทเป็นคนที่ คิดอะไรก็จะเป็นเหมือนที่คิดทุกอย่างครับเหมือนมีเหตุการณ์ล่วงหน้ามันจะเดาได้ทุกอย่างมันจะตรงทุกอย่างเลยครับ
โอ้ อือหือ อือหือก็จากวันเดือนปีเกิดที่น้องนัทบอกสักครู่อะครับก็ควรเป็นคนมีของเป็นลูกหลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนชอบสวดมนต์เป็นคนชอบรักแล้วก็หลงใหลในเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับอะไรแบบเนี้ยเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นคือเป็นคนหนึ่งที่มีบางอย่าง พลังงานบางอย่างอยู่รอบๆตัวนัทละกันเพราะนั้นการฝึกต่อไปหรือการปฏิบัติต่อไปพี่มั่นใจว่านัทอาจจะมี sixth sense ที่ชัดเจนมากขึ้นหรือเพิ่มเติมจากที่ เรารู้สึกว่าคิดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าสมปรารถนาเนาะดีครับดี ปลงเยอะๆนะ
แต่ตอนครับแต่ตอนนี้นัทยังไม่ได้บวชนะแต่ หลายๆคนก็บอกว่าถ้านัทบวชก็จะไปได้ไกลครับ
สำหรับพี่จะบวชก็ได้ไกลไม่บวชก็ได้ไกล เออ
ครับ
มาได้ทั้งสองทางถ้าบวชใช่ไหมก็ไปทางสายพุทธเนาะแต่ถ้าไม่บวชก็มาทางสายจีนหรือสายเต๋าพี่ว่าโอเค
โอเคครับ
เพราะนั้นก็อยู่ที่น้องนัทละครับแต่ว่าบ้านเนี้ยมันมีความเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางจีนคุ้มครองเยอะอยู่ครับใช้คำนี้ละกัน
ครับ
เนาะแล้วพระก็ดีครับพระที่ได้มาบูชาก็ถือว่าดีครับแล้วก็จัดหิ้งดูสะอาดสะอ้านไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อยเกินไปถือว่าโอเคครับกำลังสวย
ครับ
ครับ โอเคมีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
โอเคครับ ไม่มีครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับน้องนัทฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับติดตามตลอดครับพี่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคสายแรกของน้องนัทจากจังหวัดราชบุรีผ่านไปนะฮะ ก็ไม่น่าเชื่อเนาะ หมอเมื่อเห็นกระบองจริงๆแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็นง้าวหรือกระบองนะครับ เห็นแต่ด้ามๆเนาะแต่ว่าเราศรัทธาในองค์ไต่เสียก็ขอเป็นอากงไต่เสียก่อนนะฮะ